ทุกคนเรามีเรื่องสงสัย จริงๆก็สงสัยมาประมาณ 3-4 วันแล้วนะว่าแบบช่วงเนี้ยบลอสซั่มเขาดูแบบอ้วนขึ้น เมื่อวันก่อนก็เลยลองจับเขาหงายท้องดูแล้วก็ส่องนมเขาดู ทุกคนนมเขาแอบปูดขึ้นมา หรือว่า ตอนนั้น เดี๋ยววันนี้เราจะมาคลายข้อสงสัยกันนะคะว่าที่เห็นพุงขึ้นมานั้นอ้วนขึ้นหรือว่า มีเบบีอยู่ในท้องกันแน่นะคะ ก็พาบลอสซั่มมาตรวจแล้วนะคะ จริงๆตอนแรกจะรอ50 วันแต่ว่า คุณแม่ทนไม่ไหวอยากรู้จักนะคะ วันนี้ก็ถ้านับวันที่น้องโดนัลกลับบ้านก็40 วันพอดีเลย มาดูกันว่าแค่อ้วนขึ้นหรือว่าท้องนะคะ
นิดเดียวค่ะ
วันนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาล
ใจเย็นๆโอ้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 
โอเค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  นิดเดียวนิดเดียวนะ
เอาหัวไปทางนู้นไหม
ได้ได้ได้
ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลหนองแมวยิ้มแฉ่งนะคะ
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
คุณหมอก็จะทำการโกนขนพุงของบลอสซั่มแล้วนะคะ
โอ้โห โอ้โห
แบบนี้คือนมเขาตั้งเต้าไหมคะคุณหมอ
ก็ดูมีนมนะแต่ถามว่าแบบพุงอะรู้สึกว่าดูพุงดูท้องใหญ่อยู่นะ
มีสิทธิ์ใช่ไหมคะ
อืม ใช่มีโอกาสอยู่ค่ะแต่เดี๋ยวอัลตราซาวด์ดูอีกทีนึงดีกว่า
ตื่นเต้นแล้วนะเนี่ย มีแต่เต้าปกติ
คนนั้นเต้าเกิน
แต่ว่าคนนั้นที่เต้าเกินสรุป2เต้าที่ติดกันไม่มีน้ำนมนะ
อ๋อ
ใช่
ลูกดูดเพลินเลย
ลูกดูดได้ 2เต้า
คนนั้น ได้กี่ตัวนะคะ
4 ตัวค่ะ บลอสซั่มบอกคุณหมอทำอะไรพุงหนูคะ อยู่ดีๆขนพุงก็หาย
โอ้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 
โอ้โห ปกติถ้าแมวท้องนี่ต้องกี่วันถึงจะเริ่มเห็นเหรอคะคุณหมอ
จริงๆแล้วอะค่ะมันสามารถแบบเห็นเป็นถุงๆอะได้ตั้งแต่แบบช่วง14วันแล้วแต่ว่าไอจะชัดเจนเลยอะจะที่ประมาณ30วันอะโอเคกว่า ที่จะดูว่าเออเห็นชัดดูแบบดูเป็นตัวเป็นชัดเจนอย่างเงี้ยเพราะถ้าเป็นแบบช่วง14วันหรืออะไรพวกเนี้ยมันก็จะยังเล็กแบบถุงเล็กมาก ค่ะ
แล้ววันนี้จะเห็นไหมคะว่ามีกี่ตัวถ้าเกิดว่ามีอะค่ะ
น่าจะนับได้อยู่ค่ะประเมินคร่าวๆได้
เห็นเเนียนนะเราอ่ะ
โอเค
ใส่หมวกไหมเลย
อ่ะใส่หมวกใหม่ก่อนค่ะ
เก็บขนก่อนนะ
ชึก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 
มาแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณหมอจะทำการ อัลตราซาวด์พุงดูแล้วนะคะ ว่าบลอสซั่มมีกี่ตัว ท้องจริงหรือว่าแค่อ้วนนะคะ
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังคุณแม่มือใหม่
1 2 3 โอ้ตื่นเต้น
โอ้
แล
ท้องจ้ริง
วอุ้ยท้องจริงนะทุกค
ใช่ ท้องจริงเดี๋ยวดูให้นะว่าน่าจะกี่ตัวโดยประมาณ
น ทุกคนเราไม่ได้คิดไปเองนะคะบลอสซั่มไม่ได้อ้วนขึ้นนะคะ อันนี้คือเห็นเป็นตัวแล้วเหรอคะ
นี่อันนี้ก็คือเป็นกะโหลกใช่
โอ
เห็น้ชัดมากเลยอ่ะใช่
ยตายแล้ว
ค่ะ
คุณแม่บลอสซั่มนะคะ ตอนอยู่บ้านนี่คือมีแมวเด็กอยู่ที่บ้าน9ตัวน้องโบเก้กับน้องบงบงลูกที่มาตรวจอะค่ะบลอสซั่มเขาก็ทำตัวเป็นแม่ให้
อ๋อไปให้เขาดูดนมมาปะเนี่ยลูก
อ๋อ
ชอบไปแอบส่องลูกคนอื่น คราวนี้หนูมีลูกเป็นของตัวเองแล้วลูกบลอสซั่ม ใจเต้นนะค่ะ
ใช หัวใจเต้น
โอ้ย ไม่รู้เลยว่าเขาท้องแล้วเนี่ย
โอเค
โชคดีที่เราจับเจอนมเขาก็เลย สงสัยแล้วรีบพามา
อ๋อก็เลยรู้สึกว่าน่าจะท้อง
ใช่เพราะว่าเขาปกติมากเลยแล้วตัวผู้ตอนที่มาฝากก็ดูไม่ได้สนใจน้องบลอสซั่มเท่าไหร่ด้วย ดูบลอสซั่มนะคะเขานอนมองจอด้วยนะคะ
อืม
หนูมีเด็กอยู่ในท้องแล้วนะบลอสซั่ม
เหมือนทานมาด้วยอ่ะมันก็เลยแบบว่าแก๊สมันค่อนข้างบังไอ้ตำแหน่งพวกตัวมดลูกอ่ะมันก็เลยแบบเนี่ยค่ะถ้าอย่างเงี้ยก็จะเห็นไหมคะมันก็เลยจะไม่ค่อยชัดแต่ว่าพอมาช่วงท้ายๆเนี่ยก็จะชัดแต่ทีเนี้ยมันก็เลยอาจจะบังทำให้ตรงข้างหน้าเราอาจจะมองไม่เห็นถ้ามันมีด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ใช่
อืมอันนี้ดิ้นดิ้นนี่คือหนึ่งตัวใช่ไหมคะ
ใช่ อันเนี้ ยคือกระเพาะปัสสาวะแล้วก็ตรงเนี้ยคือเป็นถุงลูกอย่างนี้ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือเหมือนจะหืนึ่งแล้วก็เหมือนจะมีตรงแถวเนี้ยอีกเนี่ยเพราะว่าตรงแถวที่ไม่ค่อยชัดอ่ะอันนี้ก็น่าจะอีกแบบอีกประมาณหนึ่งอันนี้คือฝั่งด้านหนึ่ง
อ ม ค่ะ ค่ะ ที่แน่ๆก็น่าจะมีประมาณ2ตัวแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่แต่ว่าเดี๋ยวดูอีกด้านหนึ่งด้วย
บลอสซั่มน่าเขินใช่ลูกที่ชอบเหรอชอบให้คุณ
ลูก
เย็นพุง
หมอนวดพุง
ด้านพุงเมื่อกี้ด้านขวาอันนี้เป็นด้านซ้ายนะคะก็เหมือนเจอเพิ่มอีกเหมือนกัน นี่อันนี้ก็เป็นหัวใจอีกตัวหนึ่งนะคะ
เป็นหัวใจ
เต้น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 ใช่
อุ้ยหัวใจเล็กมากเลย อย่างนี้เขาน่าจะคลอดช่วงไหนเหรอคะคุณหมอ
ถ้าดูจากวันที่เจ้าของว่าผสมมาน่าจะอันนั้น40ใช่ไหมคะ
ค่ะวันนี้วันที่ 40
อันนี้วันที่ 40ก็อย่างน้อยที่ต้องเฝ้าระวังเนี่ยก็คืออีก20วันถัดจากเนี้ยก็ต้องรีบแบบว่าคอยสังเกตดูใช่ดูอาการค่ะ
คอยดู อื
ใช่ คือจริงๆมันก็ประเมินได้จากหลายอย่าง ทั้งแบบว่าตัวหัว วัดจากตัวประเมินจากขนาดหัวด้วยส่วนหนึ่งจากวันที่ผสมด้วยส่วนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จริงๆการตรวจพวกฮอร์โมนพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็จะช่วยในการประเมินวันคลอดได้ดีขึ้น
ค่ะ อื
ใช่
ม
อาจจะประมาณแบบอาจจะประมาณ3อะไรอย่างงี้ได้อยู่นะคะ แต่ว่าบวกลบเนี่ย อันนี้อาจจะต้องดูกันอีกทีหนึ่งแต่ว่าเท่าที่ดูเหมือนฝั่งเนี้ยจะมีเนี่ยอย่างน้อยก็อ่ะประมาณ1แล้วก็ฝั่งนี้คิดว่าประมาณแบบ
อืม
ประมาณ2อ่ะ เพราะว่าดูเป็นแบบหัวกะโหลกอีกอันนึง
อืม อย่างนี้ดูได้ไหมคะว่าลูกเขาแข็งแรงไหมต้องบำรุงคุณแม่เพิ่มไหมคะ
ดู ใครอื่น ขี้กลัวจัง ถ้าณตอนนี้ก็คือหัวใจก็คือเต้นดูโอเคนะ แต่ว่ายังไงก็ต้องควรจะบำรุงคุณแม่เรื่องของพวกใช่พวกเรื่องทานบำรุงเลือดอะไรต่างๆ
บำรุงเลือดใช่ไหมคะ
เตรียมไว้ด้วยนะคะ
ไม่ดูลูกแล้วเหรอ ชอบดีมากเลยเพราะว่ามีแม่แมวอยู่ที่บ้านแล้วเขาชอบไปขโมยอาหารแม่แมวกินอยู่พอดี
ไม่จังจัง จัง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 รู้ใช่ไหมรู้ใช่ไหมคะ
รู้ตัวแน่เลยว่าตัวเองจะเป็นแม่แมว
รู้ใช่ไหมคะ
อันนี้คุณหมอก็กำลังจับหัวใจอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมแบบนี้คือเต้นปกติไหมคะคุณหมอ
เดี๋ยวลองวัดให้นะคะ
อืม เพราะว่าตอนบงบงมาคือคุณหมอผู้ชายบอกว่าวัดยากมากเพราะตัวเล็กมากเลย
ใช่ อันนี้ก็เล็กอยู่
อืม
ขอช่ำเลยขออีกนิดนึงได้ไหมคะ
ช่
โอเคโอ้โห
น่าจะโปรแล้วเนี่ยเห็นพี่ๆเลี้ยงลูกแมวมาแล้ว
อืม
ถ้าเป็นคุณแม่เองต้องเป็นคุณแม่ที่โปรแน่นอนนะคะ มีเนาะ
ในตัวอย่าง
มีตัวอย่างมีให้ซ้อมไปแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะโอ้โหซ่อมตัวหนี ลูกหนูจะไปฟังของเขาไม่ได้นะลูก ดูสีหน้าคุณแม่ว่าที่คุณแม่มือใหม่นะคะ หน้าไม่จอยเลย ทำไมคุณแม่ทำหน้าอย่างนั้นนะลูก
ไม่เป็นไรนะขนตรงพุงไม่เป็นไรนะเดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่นะ
ทำไมมันนิดเดียวลูกได้ได้ลูกดูดนมได้
อันนี้คือหงุดหงิดที่ขนพุงหายนะคะ
ให้พี่เขาเช็ด
คุณหมอมีของขวัญให้ด้วยนะคะ
แต่หน้าไม่จอย <laughs> อุ้ยน่ารักอ่ะพี่บอจัง
คุณแม่ว่าที่คุณแม่บอสซัมนะคะ
อ่านะนะมองกล้องหน่อยเดี๋ยว
น่ารักจังเลย ดูยืนนิ่งให้คุณหมอถ่ายรูปด้วยสมกับเป็นนางแบบของบ้านเลยนะคะ ดูนางแบบนะคะนางแบบประจำบ้านของเรานะคะ
นางแบบตื่นเต้นแต่ว่านางแบบยังแบบอดทน
พวก diameter ก็คือเหมือนพวกแบบว่าเส้นผ่าศูนย์กลางของตัวหัวค่ะ
ค่ะ
มันก็จะประเมินวันคลอดได้ส่วนหนึ่งซึ่งสมมติว่าอันนี้ของเราบอกว่า40ใช่ไหม
ค่ะ
อย่างอันเนี้ยมันก็จะประเมินคร่าวๆก็คือวันที่เดี๋ยวจะคลอดอะก็คืออีกประมาณแบบ20 วันมันก็จะพอจะเทียบเคียงได้เหมือนกันแต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันอาจจะต้องใช้หลายๆอย่างประกอบกันเพื่อทำให้มันมีความแม่นยำสูงมากขึ้นประมาณนั้นแล้วก็อันเนี้ยหัวที่เห็นชัดมันอาจจะมีแค่อันเดียวดังนั้นคือจริงๆมันก็ต้องเทียบหลายๆหลายๆตัวรวมๆกันใช่
20 อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ แต่ว่าเท่าที่เจอก็น่าจะประมาณ3ตัวบวกๆใช่ไหม
ประมาณนั้น ใช่ใช่คิดว่าประมาณนั้นนะคือแบบเท่าที่ดูแต่ว่าก็อย่างที่เคยบอกว่าไอตัวอัลตราซาวด์บางทีมันเป็นการทับซ้อนกันได้ใช่
อืม อ๋อค่ะค่ะ
ประมาณนั้นค่ะ
กลับมาบ้านแล้วนะคะ
เราไม่ถอดหมวกกันนะ
สรุปนะคะ ลูกสาวลูกรักสุดที่รักของพ่อตาก็คือ ท้องนะคะ
ไปท้องตอนไหนเนี่ยลูกฮะ
พ่อแมวก็คือเซ็งเลยนะคะ จะพาไปทำหมันอยู่แล้วอะลูก สรุปก็คือคืนนั้นนะคะ แอบแซบกับน้องโดนัลนะคะ ทุกคนไม่มีใครเห็นจริงๆนะ ตอนที่เขาทับกันนะตอนที่
ไม่ได้ยินเสียงด้วยนะ
เราอยู่เราไม่เห็นเลยนะว่าเขาทับกับโดนัลแบบ
อาจจะ
น้องโดนัลดูแบบว่าไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจบลอสซัมเลยบลอสซัมแบบไปคานไปอะไรก็คือไม่ได้ตามไม่ได้อะไรเลย โอ้ยไม่ได้อ้วนอ่ะ นี่เห็นไหมถ้าวันไหนเราไม่จับเจอว่ามีนมนี่ก็คือไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าท้อง ตื่นเต้นรอดูตัวขาวเพิ่มอีกแล้วนะคะเราจะมีสีขาวเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะคะทุกคน มาลุ้
เต็มบ้านไปหมดแล้วตอนนี้
นกันต่อนะคะว่าจะกี่ตัวนะคะ